นี่นะคะเพื่อนๆเครื่องทำน้ำจิ้มของเรา มีน้ำตาลปี๊บกระเทียม ใบสะระแหน่ ใบผักชี คือใส่ใบเลยเนาะไม่มีรากจ้ะใส่แบบแค่นี้ แล้วก็น้ำมะนาว น้ำตาลนิดน้ำตาลทรายนิดนึงนะคะ แล้วก็ผงนัว น้ำปลา รุ่นนี้เราก็จะไม่ตำนะคะ ก็กี่ท่านมีอยู่เต็มตัวนะคะท่านผู้ชม มาเอามาปั่นกันเลยค่ะ ใส่บะหมี่ละโอ้เครื่องปั่นแบบนั้นพังเพื่อน ใช้เครื่องปั่นสมูทตี้เหมือนเดิม สู้นี้ไม่ได้ ทนทานนานปีค่ะเพื่อนๆมันอาจจะดำนิดนึงเนาะแต่ว่าใช้ดีเทให้ดูเลยค่ะ อันนี้ถ้วยของมะนาวเนาะชิมก่อนอืมยอดมากยอดอ่าหมึกย่างของเราก็ได้ที่แล้วเพื่อนๆมาน้ำจัดใส่จานกันเลยสวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับ Bangorn ม่วนซื่นนอร์เวย์มื้อนี้ก็ม่วนซื่นอีหลีเด้พี่น้อง เพียปลาหมึกเว้ยเอามาอวดมาอ้าง โอ้ยอยากกินมาโดนแล้วพี่น้องอืมตัวบางย้ายเลยแม่คุณน่ะถ้าเมืองไทยก็คือสิบ่แพงดอกพี่น้องแต่ว่าอยู่นี่เนาะอืมน้ำจิ้มสมูทตี้ของเขาอืมอืมพูดพูดพังทำเพลงพี่น้องต้องใช้มีเซียนิดนึงนะแขวผู้เฒ่าเนาะพี่น้องอืมนี่เด้อมีเซียบู๊ยมันคือสิหยาบนี่แหละพี่น้องอืมอืมอืมก็เพราะอย่างในอยู่เด้เนาะอืมดีดชิ้นเลยตายของสลักอืม เอาตอนไหนก่อนดี ตอนใหญ่ๆเลยพี่น้อง เผื่ออืม เนื้อขาวจูนพูน ตัดแน่จังหน่อยเพื่อไม่ใหญ่อุ้ยหย่ำบ่ขาด อืม อืม อืมขอกับว่าเหนียวเป็นไร อืม อืม น้ำจิ้มหยดพี่น้อง อืม อืม ก็เละๆหมดแล้ว ต้องใช้เวลาหย่ำนิดนึง <laughs> แก่ผู้เฒ่าเลยพี่น้อง อืม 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 ก็หย่ำยากนิดนึงเลยจ้ะ อืม อืม ตอนนี้แซ่บครับ <coughs> กินมันเนี่ยมันจะเสียใจ อืม หวานเลยพี่น้องเขือเทศ อืมอืมเนื้อขาวจนพุนเนาะ แต่ว่ามันจะเหนียวนิดนึง <laughs> อยากกินเขาเนาะ อืม เนาะ ต้องจิ้มเจ้าหน่อยๆพี่น้องเผ็ด อืม ข้าวเหนียวกับปลาหมึกพี่น้อง เฮ้ยเข้ากันบ่เนี่ยฮะ เผ็ดเนาะ เฮ็ดจังใดเหรอ อืมข้าวเหนียวกับห้อยมัน <laughs> โอ้ my god อืมบักพริก พริกกะเหรี่ยงนั่นเต้พี่น้องเผ็ดอ่ะ อืม อืม เต็มปากเต็มคำอืม อืมแซ่บๆพี่น้อง สรุปก็กินบ่หมดดอกพี่น้อง เหลืออยู่ประมาณครึ่งตัว บ่ไหวแล้วเผ็ด <laughs> คลิปนี้ พอแค่นี้แล้วจ้ะ ลาไปก่อนจ้ะ ฝากกดไลค์กดติดตามแม่บังอรม่วนชื่นด้วยเด้อจ้ะ คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย happy